หญิงละเบิงเธอเบิงเธอเบิงหลานพวกเธอมื้อนี้เป็นคนฮู้ผู้ดีแฮงอารมณ์ดีบ่คักเอาง่ายๆว่ามื้อนี้บ่ยากเลยน่ะสิมีงอแงเฉพาะก่อนสิหลับแค่นั้นนอกนั้นก็หลับดีหลับยาวพร้อมค่ะเทิงยามมื้อเว็นยามมื้อคืนเหมือนรู้นะว่าแม่สิบ่อยู่แล้วจังซี่แหมเพิ่นก็เลยบ่ยากจังซี่หรือเปล่า <laughs> และนี่คันอยากนอนหลับดีหลับสนิทก็คือขวดนมต้องกอดไว้แบบนี้ค่ะขวดนมที่กินแล้วคันบ่ซี้หน้าก็เอาเฮียงข้างแก้มไว้แบบนี้พวกเธอสิให้ตุ่มมันเซาได้จังได๋ <laughs> ตกยามมื้อแลงมาอาบน้ำแล้วก็มาเกียกมากิ่งแบบนี้อารมณ์ดีบ่คักหัวเตอหัวเติ้นผู้นี้นั่นน่ะแล้วเบิ่งในเปียงผู้น่ะคอก็ตั้งจอกอแล้วก่อนสินอนก็ได้มาดมยาดมหลอดใหญ่อีกคือเก่าต้องนอนพักเอาแรงเพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องตื่นแต่เช้าตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าบัดนี้ฉันก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าอันบ่แม่นตีห้าแหมตีสี่ค่ะเพราะว่ายังตีโตตุ้นพวกเธอตื่นมาขี่ตื่นมาขี่เสร็จแล้วก็หลับต่อจากนั้นฉันก็ฟ้าวลูกอาบน้ำแต่งตัวก็คือจังบอกนั่นละหญิงใบลาฉันเบิดอายุแล้วแล้วเบิ่งพุ่นนะแม่มากอดมาหอมมาสั่งลาก็ยังบ่รู้เรื่องรู้ราวได้โตตุ้นแต่ว่าพอแต่ไปกอดไปหอมไปสั่งลาพี่สาวก็ได้ไปกระซิบข้างหูค่อยๆเนาะน้องมิวแม่ไปแล้วนะลูกพอแต่ได้ยินจังสั่นมื่นตาขึ้นมาฮ้องไห้ฟูมฟายและหญิงไม่ไม่นะแม่ไม่นะว่าซั่นว่าทำไมสามเดือนมันเร็วจังเลยแม่ทำไมแม่ไม่กลับมาอยู่กับหนูแม่จะปล่อยหนูกับน้องอยู่อย่างนี้เหรอแบบว่านั่งแบบชักแม่น้ำทั้งหามาเว้านะหญิงพอแต่ได้ยินลูกเว้าจังสั่นอีนี่ก็น้ำตาไหลตัวบัดนี้อดบ่ได้ <laughs> แม่ยาวางได้หูบ่โอ้ยสุสิให้นำกันเฮ็ดหยังอีกเจ็ดมื้อสุก็กลับมาหากันแล้วว่าติว่าเอามันก็แม่นอยู่แม่นสิไป สองสาม มื้อก็คิดฮอดคือเก่าเด้แฮงน้องมิวน่ะนางเป็นคนแบบว่าเว้าเก่งชอเลาะขี้อ้อนจังซี่นะส่วนอันโตตุ้นน้อยเนี่ยบ่รู้ฟ้ารู้หมอกดอกว่าแม่สิไปไสนั่นน่ะอ้อแออ้อแอปากโดเดโดเดหากินอย่างเดียวถามว่าอันนี้ฉันครบรอบสามเดือนที่ลาคลอดแล้วบ่ที่สิกลับไปเฮ็ดงานแม่นค่ะครบรอบแล้วแต่ว่าฉันสิยังบ่ทันได้เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานดอกฉันสิไปไลฟ์สดจัดโปรซะก่อนแล้วอีกอย่างงานโรงงานนะฉันก็สิลาต่ออีกเดือนนึงค่ะเพราะว่าหยังติฉันมีภารกิจช่วงเดือนกุมภานี่โอ้ธุระหลายแฮงและนี่เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเด้พอปู่ก็สตาร์ทรถถาแล้วค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้อยากไปยิงเอ้ย <laughs> คือมันเป็นอีหยังที่ทำใจยากบ่คักเลยได้สูฉันบ่รู้นะว่ากลับไปนี่ฉันสิไปทนเฮ็ดงานโรงงานอยู่อีกโดนบ่ฉันอยากจะได้ลาออกกลับมาอยู่นำลูกอยู่หลายคนก็บอกเนาะลูกเพจก็บอกว่ายายเจ้าพร้อมทุกอย่างแล้วเด้เอาจริงๆหญิงฉันกับก่อนแก้วก่อนค่ำก็คิดคือเธอนั่นล่ะเพราะว่าอายุเฮาก็หลายแล้วแล้วอีกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ปูทางไว้เบิดแล้วจังซี่นะพอตาอุ้มตาฝ้ายตากอดตาหอมโตตุ้นแล้วแม่นบ่ก็วางโตตุ้นถิ่มลงไว้ที่นอนค่ะแล้วก็กำลังสิไปน้องมิวน่ะหญิงก็ให้ฟูมฟายแลนมากอดแม่คือเก่าได้ไหมไม่หนูไม่อยากให้แม่ไปว่าซั่นโอ้ยสูเนี่ยสูมือแบบเนี่ยฉันบ่อยากให้มาฮอดเลยสามเดือนมันคือไวแท้ว่าตอนที่มีน้องมิวผู้เดียวแต่กี้เนาะแบบว่าจากลงมาเฮ็ดงานจังซี่แหมก็ทรมานแล้วบัดนี้มามีโตตุ้นอีกโอ้ยหญิงฉันยิ่งเจ็บหัวใจปวดหัวใจคูณสองเลยแล้วตอนนี้โตตุ้นน่ะจำนาฉันได้แล้วแฮงเห็นแม่แฮงยิ้มแฮงหัวแองออแอจังซี่น่ะหญิงโอ้มันทรมานบ่คักเลยเด้ระหว่างที่ยืนกอดลูกอยู่นี่เนาะก็ได้แต่คิดในใจว่าบ่โดนดอกบ่โดนดอกลูกแม่สิบ่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกดูดอกจากนั้นก็ถึงเวลาออกเดินทางแสงยามมื้อเช้าทันได้ขึ้นดีซ้ำแต่ว่าก็ต้องไปฮอดสนามบินก่อนอากาศตอนเช้าช่วงหกโมงครึ่งก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะสิบสี่องศาแต่ว่าเป็นหยังฉันคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวมาเกาะ <laughs> แฮงแต่ขึ้นมานั่งเทิงรถบัดนี้พอปู่ก็เปิดแอร์อีกบัดนี้โอ้ยหนาวบ่คักออกจากบ้านมาประมาณหกโมงครึ่งมาฮอดสนามบินประมาณเจ็ดโมงครึ่งลูกเพจก็คือสิว่าเนาะปาดยายจากเขาสวนกวางมาหาขอนแก่นมันไกลขนาดนั้นเลยบอกว้ายไกลละเนาะบ่แม่นเกือบร้อยโลพุ่นบ่ฉันยังคิดเลยว่าถ้าครั้งหน้าเดินทางโดยท่าอากาศยานบุ้ยเว้าถึกเสยฉันสิไปขึ้นเครื่องอยู่อุดรดีบ่เพราะว่าหยังติบ้านพ่อปู่แม่ย่าฉันขึ้นตรงอยู่จังหวัดขอนแก่นกับแม่นอยู่แต่ว่าเขาสวนกวางน่ะถ้าไปอุดรมันไกลกว่าจังซี่แหม และแล้วเฮาก็มาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยค่ะพ่อปู่ก็ฟ้าวกลับบ้านส่วนฉันละค่ะก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อบัดการเดินทางของเฮาในมื้อนี้ก็สิเดินทางด้วยเครื่องบินของแอร์เอเชียค่ะ เวลาขึ้นเครื่องก็ประมาณแปดโมงกว่าแต่ว่าฉันมาฮอดแบบว่าก่อนครึ่งชั่วโมงเลยเด้มาฮอดก่อนดีกว่ามาบ่ทันค่ะเพราะว่าเฮามีประสบการณ์ครั้งที่แล้วแล้วอุจัวใจแห้งกับน้องมิวนะ <laughs> แต่ว่าณตอนนี้เวลาแปดโมงไม่รู้อ่อนหิวข้าวค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวไปฮอดกรุงเทพก่อนให้ ซี อี โอพาหากินก็ได้ดอก <laughs> เพราะว่าหยังตีย่านตกเครื่องแล้วก็มีหลายคนถามฉันว่ายายเจ้าคือบ่บอกล่วงหน้าแน่เวลาเจ้าสิจัดโปรครีมจังซี่นะบางที่ข่อยซื้อไปแล้วจังเสียเจ้ามาบอกว่าเจ้าจัดโปรเอาจริงๆยิงเนี่ยยามฉันสิไปฉันก็ไปแบบฟ้าวๆจังเสียบินตรงไปเลยเพราะว่าหยังตีมันเป็นคำสั่งของ ซี อี โอ ค่ะ ซี อี โอ จองตั๋วให้ปั๊บแป๊บแล้วก็บอกว่าพี่ดูดมาเลยค่ะมาจัดโปรนั่นน่ะฉันสิฮู้อีกที่แบบว่ามื้อหนึ่งหรือสองมื้อจังซี่แหม่ฉะนั้นถ้ามีลูกเพจหลายคนทักมาถามสิจัดโปรอีกบ่จัดโปรอีกมื้อใดนั่นโน่นนี่ฉันบ่สามารถตอบได้เพราะว่าหยังตีมันขึ้นอยู่กับบริษัทแม่ค่ะที่เขาจะจัดการกับชีวิตเราเขาบอกแค่ไหนเฮาก็ต้องไปแบบนั้นฉันบ่รู้เรื่องหน้าเลยและนี่มาฮอดสนามบินดอนเมียงรอบนี้มาลงสนามบินดอนเมียงเด้บ่แม่นสุวรรณภูมิอ๋อไม่ใช่สนามบินดอนเมืองมาฮอดก็ฟ้าวบอก ซี อี โอ เลยพาซื้อขนมจีบซาลาเปาค่ะฉันหิวข้าวแห้ง <laughs>